กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเทศกาลลูกอมดาวที่ใครหลายๆคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาเก็บสะสมกันมาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผมเพื่อที่จะซื้อตัวละครหรือว่าจี้ที่มาในอีเวนต์นี้เราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าในวันนี้มีตัวละครหรือว่าจี้อะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับผมในตำรามหาเวทอันนี้เนาะก็จะแสดงโชว์นะครับผมน้อง2ตัวแรกที่เราไม่ค่อยคุ้นหน้าค่าตากันดีสักเท่าไหร่นะครับผมที่มีชื่อว่าน้องฮารยองสตรอเบอรี่อีวลูชั่นคนนี้นี่เองซึ่งฮารยองย้อมสีตัวนี้นะครับผมมีความสามารถดังต่อไปนี้ความสามารถแรกของน้องนะครับผมก็คือทุกการทะลุเสาของน้องนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะชาร์จ super shield นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด2ขั้นไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยเมื่อไม่แสดงผลแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ใดๆก็ตามนะครับผมที่เป็นสิ่งก่อสร้างมีโอกาส 50% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็สุ่มย้ายพายุทะเลทรายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 60% ที่ใช้เอฟเฟกต์ดินแดนกุหลาบนะครับดินแดนกุหลาบก็จะทำให้มีโล่ป้องกันเนาะดินแดนนั้นนะครับผมสูงสุด4การป้องกันนะครับผมว่า4ครั้งนั่นเองสามารถสร้างได้สูงสุด4แห่งแล้วเนาะ ความสามารถต่อไปนะครับผมความสามารถที่2เมื่อทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 70% เนาะเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ที่ทอยได้นะครับผมเป็นการวาร์ปนะครับแล้วก็เมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% นะครับผมที่จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เกณฑ์หุ่นไล่กานะครับผมแล้วก็มีโอกาสอีก 80% ที่จะป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับผมแต่ป้องกันได้แค่2ครั้งเท่านั้น ส่วนตัวละครตำนานนะครับผมก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเนาะเป็น 50% ชาร์โลนะครับผม flicker ก็เหมือนเดิมเป๊ะบวก 15% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมโซ่ตรวนก็ 70% แล้วก็เอฟเฟกต์พื้นที่กุหลาบก็เพิ่มเป็น 80% ส่วนด้านล่างนะครับผม 75% ทอยลูกเต๋าเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือกวาร์ปนะครับผม 80% เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไร้ตาเมื่อเดินผ่านเนาะแล้วก็ 90% นะครับผมป้องกัน skill บังคับย้ายแต่ป้องกัน2ครั้งเท่าเดิมเลย จบสำหรับตัวใหม่ส่วนจี้ใหม่นะครับผมยังไม่มีเอ้ยนี่คือจี้ใหม่วะเนี่ย ช็อกโกแลตรูปหัวใจอันนี้ได้มาจากการ login นะครับผมแล้วก็นกพิราบกุหลาบนี่น่าจะได้จาก การชนะเกมหรือเปล่าแต่เรามาดูวิธีการหากันหน่อยดีกว่าวิธีการหานะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้อง เปิดลูกอมดาวนะครับผมแล้วลูกอมดาวไปซื้อของที่เราต้องการในร้านค้าลูกอมดาวซึ่งตอนนี้บั๊ก <laughs> ทุกคนหรือว่าลุงบั๊กเองไม่เข้าใจลุงไม่เจอเลยนะครับผมว่าน้องฮารายองสตรอเบอรี่จะอยู่ตรงนี้นะ จี้สุดฮิตก็ไม่มีตัวละครก็มีแค่ควีนอิซาเบลล่าแล้วก็ลิลลี่ที่ถูกปลูกในระหว่างชุดว่ายน้ำ ไม่มีเลยเลยนะครับผมจะแก้เมื่อไหร่ แก้หน่อยเพราะว่าอยากรู้ราคานะครับผมราคาก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณแสนสำหรับตัว EVO ส่วนตัวละครตำนานนะครับผมเราก็ต้องทำเองเนาะโดยการเติมนะครับผม300การ์ดแสงตำนานนะครับผมเพื่อที่จะได้เอามาแลกกับน้อง EVO เพื่อที่เป็นตำนานนะครับผมส่วนถ้าให้เดานะตัวละครที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นอกจากน้องฮารยองสตรอเบอรี่แล้วนะครับผมก็ยังจะมีแชมินนะครับผมมันวอลสีครามมันวอลสีชาตินะครับผมมันวอลสีหยกเนาะน้องเซซิลนะครับผมแล้วก็น้องโครน้องฮันเตอร์พริวนะครับผมตัวสุดท้ายเป็นน้องแมเรียวของเรานั่นเองก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับผมส่วนจี้ไม่สามารถทราบได้นะครับผมการรับลูกอมดาวคืนเนาะก็ต้องเป็นตัวละครตำนานเท่านั้นนะครับผมตัวละคร EVO ไม่สามารถรับได้นะครับคือเราก็ต้องเสียตังค์อะเนาะ ส่วนเกมของเรานะครับผมเราเข้าเกมมาปุ๊บนะครับผมเราก็จะรู้เลยว่าใครอยู่สีดำใครอยู่สีขาวผิดสีน้ำเงินนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมนะครับผมเราก็จะสะสมแต้มให้กับสีของตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าทีมชนะนะครับผมได้สุ่ม S บวก20 อันเหรอ เกินไปไหม แล้วเราคิดว่า S บวก20 อันอ่ะมันจะมีจี้ที่ใช้ได้ในเมตานี้หรือเปล่า คิดว่าไม่นะครับผม โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็เอาการ์ดแพ้ชนะก็เอามาแลกกัน ตามนี้นะ สำหรับอีเวนต์ในวันนี้ <laughs> เราตัวละครประจำเดือนต่อไปดีไหม น้องตัวฮารายอง กุหลาบเนี่ยไม่ใช่ตัวละครกุหลาบ น้องฮารายองสตรอเบอรี่เนี่ยน่าจะไม่ใช่ตัวละคร ประจำเดือนนะครับผมเพราะมันไม่ได้มีความสามารถอะไรใหม่ๆเลยเนาะแค่เป็นการผสมผสานความสามารถเก่าๆ มาให้น้องก็แค่นั้นนะครับผม อีเวนต์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเจรีบแก้นะครับอยากใช้ลูกอมยาจะแย่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละ ชุบชู